แล้วน้องเป็ดซื้อมาเยอะแยะขนาดนี้ทำไมล่ะถ้าไม่ชอบ น้องเป็ดอ้อมแอ้มไม่กล้าตอบและไม่กล้าโกหกคุณแม่ด้วย เพราะเคยทำครั้งหนึ่งแล้วคุณแม่จับได้ ก็น้องเป็ดอยากได้สติกเกอร์ในซอง จะได้เอาไปแลกพวงกุญแจค่ะ แล้วก็อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้คุณแม่ฟัง และสอนน้องเป็ดว่า แม่บอกน้องเป็ดแล้วใช่ไหม ว่าน้องเป็ดต้องรู้จักแบ่ง และใช้เงินให้พอใน 1 สัปดาห์ แม่จะไม่ให้ค่าขนมน้องเป็ดเพิ่มหรอกนะ คราวนี้ถือเป็นบทเรียนที่ดี หลังจากนี้น้องเป็ดจะได้รู้จักคิดก่อนใช้ ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ซื้อของที่ไม่จำเป็นไม่ได้อยากได้จริงๆ แบบนี้อีก ค่ะ น้องเป็ดตอบหงอยๆ สรุปว่าตลอดทั้งสัปดาห์นั้น น้องเป็ดต้องกินแต่ขนมก๊องแก๊ง เบื่อแทบแย่ แถมตอนหลังได้ข่าวว่าคนที่ได้พวงกุญแจน้องเป็ดวิเศษต้องซื้อขนมอยู่เกือบเดือนถึงจะได้ดาวครบ แถมพอแลกได้มาจริง ลองบีบให้มันส่องแสงกับส่งเสียงร้องแค่ไม่กี่ครั้งก็พังแล้ว น้องเป็ดได้ฟังก็รู้สึกเสียดายเงินที่เสียไปกับของหลอกเด็กพวกนั้นมากๆ